กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตล่าสุดพี่น้องทางบอสบิ๊กโพสต์เดือดกลางดึกพี่น้องเกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดทางบอสบิ๊กได้ลงโพสต์รัวๆพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ฉันอ่อนแอแค่ไหน ฉันเสียใจแค่ไหน ฉันไม่เคยเอาเรื่องลูกมาโพสต์ เพื่อเรียกร้องให้คนสงสาร เพราะฉันยกลูกไว้บนหิ้ง ไม่เอาลูกมายุ่ง และไม่เคยพูดให้ลูกเขาเสียหาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง และฉันไม่เคยเอาลูกมาเรียกความสงสาร ถ้าใครติดตามผมก็คงรู้เนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์เดือดจากทางบอสบิ๊กพี่น้อง อีกหนึ่งโพสต์ก็บอกว่า ถ้ารักลูกอย่าเอาลูกมายุ่ง อย่าเอาลูกมาเป็นเกราะ ถ้าคนมีสมองเขาวิเคราะห์ มันเกี่ยวกับสันดานคุณล้วนๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อย่าให้ฉันเหลืออดมากกว่านี้ หยุดวุ่นวายกับกูสักทีเถอะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นทาง เอฟ ซี ก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆกันเลยทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า หือจือบ่บาดนี้ด่าฮอดสันดาน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า มื้อนี้บ่นอนแท้ละ ขอบตาดำแท้ละ จอบผู้ใหญ่บ้านเล่านิทาน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็สิมีบางคอมเมนต์เนาะก็บอกว่า อยู่เงียบๆดูแพงกว่าค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็สิมีทาง เอฟ ซี เขามาตอบเมนต์เนาะเพิ่นก็บอกว่าอันมันหลายรอบแล้วที่เอาลูกมาทำแบบนี้ค่ะ ว่าซั่นว่า สมควรแล้วที่พ่อไก่จะสูญ ที่นางลงการกระทำกับผู้ชายยังไม่เคยคิดจะแคร์ลูกเลย แถมทำให้ลูกเห็นอีกต่างหาก แต่พอมีประเด็นแบบนี้เฝ้าเอาลูกมาเป็นเกราะกำบังตัวเองตลอด ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่า เขาโกรธก็ตรงที่ว่ากลุ่มปิดไม่น่าเอาน้องเพลงไปเกี่ยวข้องค่ะ เพราะเรื่องมันเกิดก็ครบปีแล้ว แพรวพราวไม่เคยโพสต์ดุเดือดแบบนี้นานแล้วนะคะ ปกติเขาจะโพสต์แต่ความสุขของเขา วันนี้เห็นหลายโพสต์มาก ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะก็หลายคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจส่งกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดเนาะพี่น้องในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงเสี่ยวมาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า